สวัสดีค่ะเด็กๆ เราพบกับครูโบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูโบก็จะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เด็กๆค่ะ อันตรายเนี่ยมีอยู่รอบๆตัวเราเต็มไปหมดเลยค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมว่าสิ่งไหนที่จะก่อให้เกิดอันตรายกับตัวเราได้นะ นี่ค่ะ สิ่งนี้นี่ค่ะ สิ่งนี้ก็คืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ตู้เย็น หม้อหุงข้าว เตารีด แล้วก็ปลั๊กไฟ สิ่งเหล่านี้นะคะสามารถทำให้เราเกิดอันตรายได้หากเรามีความประมาทนะคะ สำคัญเลยเด็กๆจะต้องไม่เอามือไปแหย่ปลั๊กไฟเล่น ไม่เอานิ้วไปจิ้มพัดลมเล่น แล้วก็ไม่เปิดเปิดปิดปิด สวิตช์ไฟเล่นเป็นอันขาดนะคะเด็กๆ เพราะจะทำให้เกิดไฟช็อตได้นะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้รับอันตรายนั่นเองค่ะ อย่างต่อไป ที่จะทำให้ เราไม่ปลอดภัยนั่นก็คือการเดินทางนั่นเองค่ะ ทำไมการเดินทางถึงทำให้เราไม่ปลอดภัยรู้ไหมคะ เพราะว่าถ้าเราเดินทางโดยที่ เราไม่ระมัดระวังก็จะทำให้เราเกิดอันตรายได้ค่ะ เช่น ถ้าเรา นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณพ่อคุณแม่เราก็จะต้องติง สวมหมวกกันน็อกนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ การที่เราต้องนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์คุณพ่อคุณแม่ เราจะต้องสวมหมวกกันน็อก แล้วเราก็จะต้องล็อก ตรงใต้คางนี้ ให้เรียบร้อยนะคะ ให้แน่นๆเลยค่ะ แต่เอ เราไม่ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ได้นั่งรถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียว เรานั่งรถอะไรกันคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อาจจะเป็นรถเก๋งของคุณพ่อคุณแม่นะคะ เราก็จะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ อ่า วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมีนิทานเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้เด็กๆชมกันค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่านิทานของครูโบเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องชุมชนปลอดภัย ชุมชนแห่งนี้ น่าอยู่จริงๆ เขามีทุกสิ่ง ร้านค้ามากมาย บนท้องถนน แสนเป็นระเบียบ รถราวิ่งเพียบ แต่ยังปลอดภัย ในเช้าวันหนึ่ง หนูดีข้ามถนน แต่ยังอดทน รอสัญญาณไฟ มองซ้ายมองขวา ไฟแดงแล้วหนา รีบข้ามถนนมา บนทางม้าลาย แต่เอ หนูมะลิสงสัย ถ้าไม่มีทางม้าลาย จะทำอย่างไร อ๋อนึกออกแล้ว ข้ามสะพานลอยไง ได้ความปลอดภัย และร่างกายแข็งแรง รถคันสีแดง มาจากทางโค้ง ต้องเบรกตัวโกง เพราะสัญญาณไฟ ไฟแดงให้หยุด ไฟเหลืองให้เตรียม ไฟเขียวให้วิ่ง หนูดีหนูมะลิ ชอบเล่นซุกซน จนผู้ใหญ่บ่น อย่าวิ่งบนถนน จะเป็นอันตราย หนูดีหนูมะลิ อย่าวิ่งตรงนี้ ถ้ารถชนไป จะทำอย่างไร เด็กน้อยทั้งสอง จึงยอมเชื่อฟัง และให้คำมั่น จะไม่ทำอีกต่อไป เวลาผ่านไป บนท้องถนน ไม่มีรถชน ทุกคนปลอดภัย ด้วยความร่วมมือ ฝึกระเบียบวินัย และมีน้ำใจ แก่กันบนถนน ต้องไม่ประมาท ปฏิบัติตามกฎจราจร ก่อนจะขับขี่ ต้องมีสติ หยุดคิดสักนิด แล้วชีวิตจะปลอดภัย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับนิทานชุมชนปลอดภัยของครูโบ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าสนุกนะ ก็ต้องฟังนิทานกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยนะคะ
เด็กๆ คะกิจกรรมต่อไปนะคะ ก็เป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ จะเห็นอุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่บนโต๊ะของคุณครูนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มา ประดิษฐ์สัญญาณไฟจราจรกันค่ะ สัญญาณไฟจราจรมี สาม สีนะคะ เท่ากับกระดาษสีที่วางอยู่บนโต๊ะของคุณครูเลยค่ะ ทีนี้เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์สำคัญของเรานั้นก็คือ
อ่า มีตะเกียบนะคะ มีตะเกียบ คัตเตอร์ กรรไกร ไม้บรรทัด กาว ดินสอ อ่า ถ้าบ้านใครมีวงเวียน สามารถใช้วงเวียนได้ค่ะ ถ้าไม่มีสามารถใช้แก้วน้ำแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็มียางลบค่ะ ต่อไปคุณครูมีกระดาษทั้งหมดสามแบบนะคะ แบบแรกนั่นก็คือกระดาษสีค่ะ อ่
เด็กๆคะดูสิคะกระดาษสีของคุณครู มีสีอะไรบ้างเอ่ย
อ่าให้เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ red yellow green
กระดาษขนาด เอ สี่ ค่ะสีขาวๆเลยนะคะแล้วก็มีกระดาษลังกระดาษลังจะใช้แบบไหนก็ได้นะคะแต่ให้มีความยาวเท่ากับขนาด เอ สี่ เห็นไหมคะเด็กๆเรามาเริ่มลงมือทำกันก่อนเลยค่ะ คุณครูได้ทำการ วัดกระดาษ เอ สี่ กับกระดาษลังแบบนี้อ่า ให้มีความกว้างของกระดาษ เอ สี่ เท่ากับกระดาษลังเลยนะคะแล้วใช้ดินสอลากปึ๊บแบบนี้เราจะได้เส้น เส้นตรงนี้เราจะตัดออกไป เราจะใช้กรรไกรเด็กๆคะการใช้กรรไกรจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะเด็กๆไม่สามารถหยิบกรรไกรมาเล่นเองได้นะคะเพราะว่ามันจะไม่ปลอดภัยค่ะ อ่าเราตัดส่วนนี้ออกไปเลยนะคะส่วนนี้เราไม่ใช้ทีนี้ตรงนี้นะคะคุณครูได้มีการวาดวงกลมติ๊ก mark เอาไว้เรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการวัด center ตรงกลางก่อนติ๊กหัว ติ๊กท้าย นี่แล้วเราก็จะได้ center ตรงกลางค่ะให้เด็กๆใช้ดินสอ ให้ผู้ปกครองช่วยนะคะในการทาบ
แล้วก็ลากเบาๆ นี่ ลากเบาๆแบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็วัด เริ่มจากวงแรกเลยนะคะ
วงแรก ให้เด็กๆใช้นิ้วจิ้มไว้ที่ก้นแบบนี้นะคะกดไว้ที่ก้นแบบนี้นะคะแล้วหาปากกาสีดำนะคะปากกาสีดำจะเอาหัวแหย่ของคุณครูก็ได้นะคะแล้วเราก็ลงมือวาดไปเลยค่ะ อ่าได้เดนเด็กๆก็จะได้วงกลมแบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้งสามวงค่ะ อ่าครบแล้วค่ะคุณครูโบก็ได้วงกลมทั้งหมดสามวงแล้วนะคะ circle สามวงนะคะต่อไป เราก็จะนำแผ่นนี้ติดกาวแล้วก็ประกอบกันกับกระดาษลังที่เราเตรียมไว้
อ่า เรียบร้อยค่ะเด็กๆ นี่ เห็นไหมคะ เขาก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ ต่อไป เราจะมาตัดกระดาษสีกันค่ะ
เวลาจะตัดกระดาษสีใช้งานนะคะให้เด็กๆตัดเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะเพราะว่าเด็กๆอะมือเล็กเด็กๆก็จะต้องตัดแบ่งครึ่งนิดนึงก่อน ตัดแบ่งครึ่งก่อนนะคะแล้วค่อยนำกระดาษทั้งสามสีมารวมกันแบบนี้แล้วตัดเป็นเส้นยาวๆค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแยกสีกันค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ทำการตัดเขาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะอันนี้ครูโบก็ได้เตรียมมาแล้วนี่นะคะตัดเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะนี่ครูโบก็จะมีการแยกกลุ่มสีเอาไว้เรียบร้อยแล้วนี่นะคะอ่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปะติดกันเลยค่ะ เด็ คะ การที่เราจะแปะสัญญาณไฟจราจรเราจะต้องรู้ว่า วงกลมวงไหนใช้สีอะไรนะคะ ด้านบนสุด ด้านบนสุดให้เด็กๆใช้สีแดง ตรงกลางสีเหลือง และข้างล่างสุดคือสีเขียวค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากสีแดงก่อนเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้กระดาษสีทากาวลงไป เสร็จแล้วก็แปะ วิธีการแปะให้เด็กๆไล่จากขอบด้านนอกเข้ามาก่อนนะคะ ไล่จากขอบด้านนอกให้หมดเลย นี่ไล่จากขอบด้านนอกมา
อ่าเด็กๆค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับสัญญาณไฟจราจรของคุณครูนะคะ
ต่อไปนะคะ เมื่อเราได้ไฟจราจรแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะต้องทำฐานค่ะเด็กๆ โดยเราจะใช้ตะเกียบค่ะ ตะเกียบของเราใช้แค่หนึ่งอันพอนะคะอ่าทีนี้เราก็พลิกกลับด้านค่ะเด็กๆ พลิกกลับด้านนะคะ แล้วเราก็ใช้ทาบด้านล่างทาบฝั่งที่เป็นสีเขียวนะคะ ทาบตรงนี้เลย เราก็จะใช้สกอตเทปใสนะคะ ในการติดกระดาษกับตะเกียบให้อยู่ด้วยกันนะคะ
เราก็จะได้สัญญาณไฟจราจรแบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆค่ะ นี่ สัญญาณไฟจราจรของคุณครูโบก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยหรือเปล่าเอ่ย เด็กๆค่ะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ว่าสัญญาณไฟจราจรมีทั้งหมดกี่สีคะโอ้โห เก่งมากเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สามสีนะคะ สีที่อยู่บนสุดนะคะ คือสีอะไรเอ่ย โอ้ เก่งมากค่ะ สีตรงกลางคือสีอะไรคะ สีเหลืองเก่งมากค่ะ และสีสุดท้ายคือสีอะไรคะ เก่งที่สุดเลย โอ้โห เด็กๆนักเรียนของคุณครูเนี่ย น่ารักที่สุด เก่งที่สุดเลยค่ะ เหินปังเวลี่กูดเลยค่ะ ทีนี้เรามาทวนนะคะว่าสีแดง หมายถึง หยุด สีเหลือง หมายถึง ชะลอ และสีเขียว หมายถึง ไป go นะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า การที่เราจะต้องป้องกันตัวเองให้ปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ นั่นก็คือเราจะต้องมีแมสนะคะ สวมใส่แมสทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน สวมใส่แมสเสร็จแล้ว จะมีก้านเหล็กตรงนี้ให้เด็กๆกดจึ๊กให้แนบสนิทไปกับใบหน้าของเรานะคะ และ นอกจากมีแมสแล้วนะคะ ครูโบแนะนำช่วงนี้โรคมันมาเร็วมากเลยค่ะ ให้เด็กๆสวม ดิ้งดิ้ง face shield นะคะเด็กๆ face shield สวมใส่แบบนี้นะคะ สวมใส่ได้เลย เพื่อป้องกันอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะ และที่สำคัญ เราจะต้องล้างมือบ่อยๆให้สะอาดด้วยค่ะ เพราะว่าการที่เราล้างมือบ่อยๆเนี่ยจะทำให้มือของเราสะอาดเวลาเราไปหยิบสิ่งของต่างๆ เอามากินเข้าปาก มือของเราก็จะได้สะอาดนะคะ แล้วเชื้อโรคก็จะได้ไม่อยู่ในอาหารที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยเวลาจะออกจากบ้านนะคะ เราจะต้องพก ดึงดึงสเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ เวลาเข้าห้องน้ำตามที่สาธารณะที่ไม่ใช่บ้านของเรา ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์พ่นโถหรือชักโครกนะคะ แล้วค่อยทำธุระส่วนตัว หลังจากที่เราทำธุระส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องออกมาล้างมือกดสบู่เหลวล้างมือให้สะอาดนะคะ และก่อนที่เราจะหยิบจับสิ่งใดนั้น หรือหลังจากที่เราหยิบจับสิ่งใดนั้น ให้เราใช้เจลแอลกอฮอล์ บีบลงฝ่ามือ แล้วก็ถู ถูง่ามนิ้วมือด้วยนะคะ ถูหลังฝ่ามือด้วยนะคะ ถูหัวแม่มือ ถูทุกนิ้วเลยค่ะ มีกี่นิ้วถูให้ครบทั้งสิบนิ้วเลยนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ เจ้าโควิดตัวร้าย อย่าเข้ามานะ เห็นไหมว่าในมือเรามีอะไร นี่เรามีสเปรย์แอลกอฮอล์อุ้ย อืม เฮ้ย นี่ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เอชิว